โอ้ดอกนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบท่านผู้ชมเช็ดเค โอ้โหทุนคืนมาเลย มาดิ combo ที่สาม combo ที่สี่ครับผม มาดิ เช็ดเค big win ไปครับผม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบนะครับ มาได้อยู่ครับทุกคน อีกสี่ free spin มาดิ เปิดหัวห้าสิบท่านผู้ชม ไม่ไหลวะ combo โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง พี เอส เค นะทุกคน อ่ะวันนี้นะผมก็มาอยู่ที่ตัวเกม โรม่า เอ็ก โอ นั่นเองนะครับผมเอาทุนมาที่ สองพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาลองเล่นใน bet หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองสัก สามสิบ auto ดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับโอ้โหมาแล้วจังหวะนี้ combo ที่สองไปครับผม บวกมาสามร้อยนะฮะ โอ้โห อ้าวมาอีกสองร้อยห้าสิบทุกคนแจกกันสี่แถวครับผมสวย ดาบแถวแรกไม่มานะฮะ มาดิโอ้โหโลไปห้าสิบท่านผู้ชม สวย มาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่นะทุกคน เออ สวยดอกนี้ร้อยห้าสิบคน เช็ดแค่ ไปครับผม คอมโบที่หนึ่งครับผม ชึบ สวย โอ้โหดอกนี้สามร้อยแจกัน มาอีกหนึ่งร้อยครับผม โลแถวสามไม่มีนะฮะ ถ้าโลแถวสามมานี่บอกเลยว่าได้ต่อเนื่องเลยนะทุกคน เออ บวกอีกร้อยห้าสิบนะครับผม ตอนตอนนี้กำไรอยู่ที่สามร้อย เรื่อยๆไปก่อนแล้วกันนะ ถ้า ไม่ได้กำไรเท่าตัวก็เรื่อยๆนะครับผม โอ้ดอกนี้หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบท่านผู้ชมเช็ดเค โอ้โหทุนคืนมาเลย มาดิ combo ที่สาม combo ที่สี่ครับผม มาดิ เช็ดเค big win ไปครับผมหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบนะครับ มาได้อยู่ครับทุกคน อีกสี่ free spin มาดิ เปิดหัวห้าสิบท่านผู้ชม อื้อหือไม่ไหลวะ คอมโบที่หนึ่งผ่านไป อื้อหือบวกมาแล้วสองพันยังไงทุกคน โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้มา สองพันห้าสิบ บาทนะทุกคน ไปอันนี้แล้วกันนะครับผม ตอนนี้กำไรเท่าตัวเลยนะทุกคน โอ้โห ดอกนี้มาอีกหกร้อยคุ้มของโคตรคุ้มนะฮะ <laughs> มาดิ เฮ้ย กำไรเพิ่งหกร้อยนี่หว่าทุกคน เออ เมื่อกี้คิดว่าเราทุนมาแค่พันหนึ่งลืมนะทุกคน โอ้โห อะไรครับเนี่ย กำไรอยู่ที่ห้าร้อยอยู่นะตอนนี้ มา หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วทุกคน โอเค สามสิบ auto ได้ประมาณห้าร้อยบาทนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปอีกสามสิบ auto แล้วกันนะครับ ถ้าได้กำไรรอบนี้ผมก็จะพอเลยนะฮะ กำไรเท่าตัวนะทุกคน แต่ถ้าไม่เท่าตัวก็เรื่อยๆไปก่อนนะครับ เผื่อจะได้เพิ่มนะฮะ มา ยังไง เจ็ดเค มาดิ ห้าสิบครับผม อุ้ย ดอกนี้มีสามร้อย ไหลต่อเนื่อง โอ้โห โล่มาดิ อีกสามร้อย คอมโบที่สี่ ไม่มีครับผม โอ้โห น่าเสียดายจริงๆว่ะ มา ห้าสิบอยู่ทุกคน สามสิบ auto รอบนี้ ถ้าได้เท่าตัวเลิกเลยนะฮะ <coughs> วันนี้ไม่มีอะไรมากมาย มา ได้อยู่คอมโบที่สอง องุ่นแถวแรกไม่มีครับทุกคน อ่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับ ก็สามารถที่ลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวจะปักหมุดทิ้งไว้แล้วกันนะครับ มา ตอนนี้เหลือแค่เจ็ดร้อยนะครับผม มาดิท่านผู้ชม โล่ไป โอเคสวย สวย คอมโบที่สี่ครับผม ได้ฟรีเกมอีกแล้วนะฮะ มา เปิดหัวสวย สองร้อยทุกคน โลมา อื้อหือ คอมโบที่สองแค่ห้าสิบนะฮะ โอ้โห รอบนี้จัดไป หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมแจกกันต่อครับผม ฟรีในฟรีหรือเปล่าโอ้โห เช็ดเค หนึ่งพันสามร้อย อ่ะโอเคทุกคน ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ <laughs> ได้มาพันสอง โลไปดอกนี้เก้าร้อยบาทครับผม <coughs> แม่ กินยากจริงๆว่ะทุกคนมาอีกครับผม มาอีกดิหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะโอเค สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้แล้วกันนะทุกคนได้กำไรมา หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่ะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ